นะครับแกก็ หกสิบหกปีเป็นเจ้าอาวาสวัดบงกชประสิทธิ์กรุณาโภจังหวัดร้อย จังหวัดร้อยเอ็ด ทีนี้ก็ ได้ถูกจับในข้อหา ลวนลามเด็ก
อันนี้มันยังไม่ค่อยสุกดี
น้ำพริกปลาร้าข่า ปลาทู
ค่ะ
ข่า
ว่าชัดๆสิ
คั่ว น้ำมะขามเปียก ปลาร้า พริกคั่ว หอมกระเทียมคั่ว ตำน้ำพริกข่า ปลาร้า
พริก ข่า ปลาทูปลาทู ข่า ไก่ไป ไม่ได้ใช้เอามาใช้ เอ๊ะนี่มันก็แห้งใส่เปียกอันหนึ่งแห้งอันหนึ่งโห น้ำมะขามไป อ้าว มันไม่เค็มนะเนี่ยขาดเกลือไปอ่ะ เกลือมาใส่นิดนึงเถอะ มันขาดเค็มไปมันก็เลยขาดความอร่อย มีไหมเกลือป่น ตำหอมกระเทียมให้มันเข้ากัน
ใส่ไปก่อนแล้วค่อยใส่ทีหลัง
จะใส่น้ำตาลนิดหนึ่งไหม ได้หนึ่งก้อน เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำเกลือนิดหน่อย เพราะว่ามันจืด อ่า พริก ตามตามตอนนี้ตามก่อน อุ้ย น้ำปลาร้า อืม อะไร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งให้
พกกระปบนี่ด้วย อ้าว บ่อัดเสียงกูไปเลยนะนะ ตัดต่อเอาเองแล้วกันพ่อวุฒิ ชิมก่อน แซ่บเวอร์ไหม อืมวันนี้อร่อยมากถึงคือใส่เกลือลงไปอร่อยมาก อันนี้บ่อร่อย ไม่ได้ใส่เกลือกินก็เค็ม อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์ อันนี้ไม่เค็มอ่ะคอยขยำเอา เอามือขยำแล้วก็นานๆเอายักราดนี่เนาะ ซอสจับซอสให้กันทุกนะ เอาไปทายด้วยนะ ซอสซอสซอส